หมด cooldown แล้วไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเว้ยหมด cooldown แล้วไม่กลัวเว้ยมาดิ
ขอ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 
มาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิรู้จักหมัดเอ็นเปล่ารู้จักเปล่า
ขอ ขอขอขอ
รู้จักเปล่ารู้จักเปล่า ฮะขออะไรก็เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิอยากแดกหมดก็ไป
ขอ อ้าวอิ่มไหมอิ่มไหมอิ่มยัง
ดิ
อุ้ย เดี๋ยว
อิ่มมาล่ะอิ่มมาล่ะแดกเอาไปแดกดิเออ
อ่าอ่า
เอาไปดิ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 
นี่พอแล้วพอแล้ว
ตำรวจมาปอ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 
นี่ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจตำรวจ
ยังไม่ได้ต่อยเลยฮะคุณตำรวจ
ไม่ใช่ไม่ใช่แก๊งที่
อุ้ย
อ่าต่อยตำรวจด้วยได้
ตำรวจมาต่อยตำรวจ
จ้า
ได้
ตำรวจต่อยตำรวจเฮ้ยไปดิไปดิไปดิไปไป
เรียบร้อย ไอ้เหี้ย